ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมกะสิมาวางแนวทางหลักร้อยนะครับเนาะ หลักร้อยก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับพี่น้องข้อมูลทั้งหมด เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นบ่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะ ครับ เราก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับเนาะ สำหรับหลักร้อย หลักร้อยนี่ อันนี้ เป็นสูตรดับนะครับเนาะ สูตรดับ มีเก้าสูตรนะครับเนาะ เก้าสูตรอ่าเก้าสูตร ซึ่งดับผ่านมาสูงกว่านะครับเนาะ บานี้มันก็สิเหลือเด่น ครับศูนย์ ศูนย์บ่ดับนี่นี่เอามาเด่น หนึ่งบ่มีดับเอามาเด่น สองบ่มีดับเออสองมีดับบ่เอาสามบ่มีเอามาใส่เป็นเด่น สี่ดับห้าดับ หกบ่ดับเอามาเป็นเด่นเจ็ดดับ แปดบ่ดับเอามาเป็นเด่นครับเก้าดับครับ ก็ได้เด่น ศูนย์หนึ่งสาม หกแปดครับ ผลออกก็คือแปดหกสามนะครับเนาะ แปดหกสาม ครับ งวดที่ผ่านงวดที่ถัดมาก็ เอาเก้าสูตรดับ ดับต่อเนื่องนะครับเนาะ เอามา อ่า ขัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งเก้าสูตรครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข่าอยู่ครับ อันนี้ผมลอกเขียนใหม่มาเนาะครับเนาะ มันก็สิมี ลอกเขียนใหม่มา ใส่อันของเก่า ครับ อันนี้ของเก่างวดที่แล้วมันมุนพดพี่น้อง อ่า ซึ่งงวดงวดนี้ บ่เข้าแล้วพี่น้องอ่ะอันนี้มันมันดับสูตรหนึ่ง ผมก็เลยตัดสูตรนี้ออกไป ก็ งวดที่ผ่านมากก็ เอาเก้าสูตรครับปกติมีสิบสูตรได้ตัดออกไปเหลือเก้าสูตรครับผมก็เลยมาเขียนตรงนี้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาดับเหลือสี่เจ็ดแปดออกมาที่แปดเก้าสี่ นะครับเนาะ ผมคัดออกมาเก้าสูตรนะครับสูตรหนึ่งมันดับช่วงสามเจ็ดเจ็ดผมก็เลยเอา เอาปล่อยไปเอาทิมไปครับ แต่ว่าเขาก็ ดับอยู่บ่อยู่ผมโมโหครับแต่ว่า ผมเอาทิมไปแล้วสูตรนั้น ครับ บัดนี้เฮาก็มา เบิ่งกันแล้วนะครับเนาะ ขยายเบิ่งครับพี่น้องตัวหนังสือมันสิน้อย แวบอ่าเบิ่งกันเลยเพราะว่าหลายใหญ่ห่าง อ่าสี่เจ็ดแปดก็คืองวดลงหันเนาะครับเนาะ ซึ่งเข้ามา ครับ อ่างวดนี้ งวดนี้บ่เข้าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าผมเอาเอา ตัดสูตรที่ อ่ามันดับ ออกผมก็เลย มันก็เลยเหลือเก้าสูตรครับก็จะได้สามเนาะครับเนาะ ครับผม นี่จะได้ตัวนี้ งวดหลังๆก็เข้าเบิดครับงวดหลังที่ผ่านมา ก็มาเนี่ยตัวนี้ตอนผมก็เลยตัดสูตรดับออกไปสูตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าเข้าใจปกติมีสิบมันก็เหลืออยู่เก้าสูตรพี่น้อง เก้าสูตรอ่าสูตร บานี้มานี่ก็ศูนย์ดับหนึ่งดับสองดับ สามอืมสามบ่มีก็มาเป็นเด่น สี่ สี่บ่มีครับพี่น้อง ก็มาเป็นเด่น ห้า ก็มาเป็นเด่นหกดับเจ็ดดับแปดดับเก้าดับนะครับ ครับ ขันพี่น้องเสียวตัวร่องก็คือ อ่าตัวใดที่มีตัวเดียวนะครับอ่ะ มันก็หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ มีศูนย์มีหนึ่ง มีสอง อ่ามีหกมีแปดมันก็หลายตัว ฉะนั้นแล้วตัดสินใจ เอาสามสี่ห้า เป็นหลักร้อยเลยเนาะครับพี่น้อง บานี้ มาเบิ่งสูตรชนครับพี่น้อง ซึ่งงวดที่ผ่านมากับบ่เข้าพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมาเข้าสองสูตรเด้อพี่น้องคือสูตรนี้ มาที่เลขแปดหลักร้อยกับสูตรสูตรเก่าที่ว่าผมว่าเข้ายาวๆครับ ก็คือแปดตัวนี้ ครับ สูตรนี้สิเข้าดีแล้วครับพี่น้อง เข้าดีว่าผมใส่ตลอดนะครับสูตรนี้ผมใส่ตลอด บัดนี้เอามาชนกันมันสิได้ตัวนี้ครับ ชนกันสองสูตรนะครับสูตรนี้ผมบ่บ่คิดครับอ่าบ่ได้คิด อ่า เอาคิดสองสูตรนี้ครับ มันก็สิได้ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก แปดครับ ซึ่ง ซึ่งมาชนกันกับตัวเด่นนะครับเนาะ มันก็สิเหลือสี่กับห้าเลยพี่น้องสี่กับห้า สี่กับห้า ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมากอะ คันมันชนสองสูตรมันก็ มันก็สิเหลือ แปดนำเพิ่มมาเป็นตัวหนึ่งเนาะครับ เพิ่มมา ครับ บานี้ งวดนี้ก็เอาตามนี้เนาะครับเนาะ ตามนี้หลักร้อยครับ หลักร้อย ครับพี่น้อง ส่วนหลักสิบผมก็ลงไปให้แล้ว หลักหน่วยผมก็ลงไปให้แล้วแล้วพี่น้อง ก็คลิปต่อไปก็รอ คลิปสรุปนะครับพี่น้องนะ คลิปต่อไปก็รอคลิปสรุปอ่า อ่าแบบนี้ครับ แต่ว่า ว่าหัน บ่ได้บ่ได้ดึงอันเก่ามาเนาะครับหลักสิบ อ่า หลักสิบ มันเข่าอยู่ มันมีอยู่หกแปดเก้านะครับ บานี้ บานี้เกตมันบ่ดับมันมันนั่นผมก็เลยมาใส่ ผมผิดพลาดตัวนี้นะครับอ่าปกติ มันสิมีตัวนี้นำหลักสิบ หก อ่าตัวนี้ก็ตัวดับ ครับหลักสิบ อ่า ส่วนหลักหน่วยก็เน้นให้ถืออยู่ครับสี่กับเจ็ด อ่าแล้วก็ติดตาม อ่าล่างก็ หลักสิบกับเขาแล้วครับสิบ ชนสองสูตรอ่าได้หกกับห้า ครับ แต่ว่าหลักหน่วยได้หนึ่งสองสามไปบ่ถึงครับ ไปบ่ถึงอ่า วันนี้จังว่ากันไหมนะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องอ่า สำหรับ อ่าเลขหลักร้อยนะครับเนาะ ครับ หลักร้อย สองสูตร สองสูตรนะครับพี่น้อง สีเด่นสี่กับห้าพี่น้อง สี่กับห้า ครับพอตัวอยู่นี่ สูตรนี่บ่มีสามแต่ว่าสูตรนี่มี หรือว่าสูตรใดสูตรหนึ่งสิหลุด คันบ่หลุดทั้งสองสูตรก็คือมาสี่กับห้าพี่น้อง หลักร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้นะครับเด้อ กดติดตาม เพื่อ จะได้ เบิ่งคลิปต่อไปนะครับต่อห้ามันเข่าสามตัวนะครับ บางหันก็ พลาดหลักร้อยนะครับเนาะ พลาดหลักร้อยหลักสิบก็ จับให้บ่ถือแต่ว่าก็มีอยู่หลักสิบ ก็ ก็เก้าสี่ ล่างก็เข่าหลักสิบ ครับ แค่นี้เนาะครับเนาะพี่น้องสวัสดีครับ
ตัว